คนนะคะขอบคุณกับ วันนี้ค่ะนะคะวันหยุดมีความสุขที่ได้เข้าชม สวนชมไร่เป็นกำลังใจค่ะเขาก็เลยได้เลื่อยออกค่ะนะคะกับกิ่งยางเล็กๆน้อยๆถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะคะต้นนี้สวยอยู่หน้ากระต๊อบเลยน้ำหลังคาเนี่ยนะคะก็จะทำให้เวลาฝนตกหรือลมมาอย่างแรงอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่ต้อง โดนกิ่งไม้มาทับค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเพื่อที่มันจะได้แบบว่าเวลาที่เรามุงหลังคานะคะความที่พืชที่เข้ามาปกคลุม
แล้วจ้า กลับบ้านกันไปทำกับข้าวค่ะเพราะว่าตอนนี้ 5:30แล้วบ๊ายบายค่ะ สุด บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะสวย สังกะสี เอามาตีติดกับ นี่ค่ะที่ทำเป็น โครงไว้แล้วจ้า กลับบ้านกันไปทำกับข้าวค่ะเพราะว่าตอนนี้ 5:30แล้วบ๊ายบายค่ะ
ค่ะนะคะทุกคนค่ะ
คลิปนี้ก็บายบายนะคะ กลับบ้านกันค่ะค่ำ
การมุงหลังคาเนาะนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่เกะกะว่างั้นพ่อบ้านบอกนะ
เรียบร้อยเลยอุ้ยลมเย็นสบายค่ะในบรรยากาศ ของอยู่ไร่อยู่สวนเรา ไปเนาะต่อจากจวนหน้ากระต๊อบลงไปค่ะนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอีก ทีนึงให้รับชมนะคะ
ถามว่า
งาม ป่ายางจ้า เมื่อวานนี้ได้มาเก็บน้อยหนาเนาะ วันนี้เราก็มาเอานี่ค่ะ
มุงเสร็จไหมยังไม่เสร็จค่ะเหลืออยู่ด้านในค่ะประมาณครึ่งหนึ่งต้องได้ตัดสังกะสีค่ะแต่ว่าค่ำแล้วนะคะค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้ว
สังกะสี เอามาตีติดกับ นี่ค่ะที่ทำเป็น โครงไว้ ต้องมุงไว้ก่อนนะคะ สังกะสี เอาออกจากคอกไก่ที่ไม่มีไก่ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วนะคะงาม ป่ายางจ้า เมื่อวานนี้ได้มาเก็บน้อยหนาเนาะ วันนี้เราก็มาเอานี่ค่ะ
มากเลยค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะนะคะคลิปปังๆค่ะทุก
ไปเนาะต่อจากจวนหน้ากระต๊อบลงไปค่ะนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอีก
ทีนึงให้รับชมนะคะ ถามว่าคะเขาก็เลยได้เลื่อยออกค่ะนะคะ กับกิ่งยางเล็กๆน้อยๆถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะคะ ต้นนี้สวยอยู่หน้ากระต๊อบเลยนะคนนะคะ ขอบคุณกับ วันนี้ค่ะนะคะ วันหยุดมีความสุขที่ได้เข้าชม สวนชมไร่เป็นกำลังใจนะคะ กับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณกับกำลังใจที่รับชมแล้วก็ผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณกำลังใจอย่าง
อยู่ที่บ้านสังกะสีเอาออกจาก คอกไก่เพื่อที่จะเอามา ตีด้านหน้า เขาเรียกว่าเพิงเนาะ นะคะ มุงด้านหน้า เพิงเนาะเขาเรียกว่าหน้าเพิงหรือหน้าจั่วลง
มุงเสร็จไหมยังไม่เสร็จค่ะเหลืออยู่ด้านในค่ะประมาณครึ่งหนึ่งต้องได้ตัดสังกะสีค่ะแต่ว่าค่ำแล้วนะคะค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้วมุงเสร็จไหมยังไม่เสร็จค่ะเหลืออยู่ด้านในค่ะประมาณครึ่งหนึ่งต้องได้ตัดสังกะสีค่ะแต่ว่าค่ำแล้วนะคะค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้ว
งาม ป่ายางจ้า เมื่อวานนี้ได้มาเก็บน้อยหนาเนาะ วันนี้เราก็มาเอานี่ค่ะ เพิงด้านหน้ากระต๊อบน้อยนี่แหละ3 ปีผ่านมา <laughs> ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะปีกว่าค่ะยังไม่ทันได้เสร็จเรียบร้อยเลย อุ้ยลมเย็นสบายค่ะในบรรยากาศ ของอยู่ไร่อยู่สวนเรา เรียบร้อยเลยอุ้ยลมเย็นสบายค่ะในบรรยากาศ ของอยู่ไร่อยู่สวนเรา
ค่ะเขาก็เลยได้เลื่อยออกค่ะนะคะกับกิ่งยางเล็กๆน้อยๆถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะคะต้นนี้สวยอยู่หน้ากระต๊อบเลยนะเดี๋ยวคุณพันทิพย์ไปเก็บยอดคุณเหล็กก่อนนะคะเก็บยอดคุณเหล็กเพื่อที่จะไปต้มแล้วให้คุณแม่แกงค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้จ้า
มุงด้านหน้า เพิงเนาะเขาเรียกว่าหน้าเพิงหรือหน้าจั่วลงไปอยู่ที่บ้านสังกะสีเอาออกจาก คอกไก่เพื่อที่จะเอามาตีด้านหน้า เขาเรียกว่าเพิงเนาะ นะคะอยู่ที่บ้านสังกะสีเอาออกจาก คอกไก่เพื่อที่จะเอามาตีด้านหน้า เขาเรียกว่าเพิงเนาะ นะคะ เพิงด้านหน้ากระต๊อบน้อยนี่แหละ3 ปีผ่านมา <laughs> ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะปีกว่าค่ะยังไม่ทันได้เสร็จ
ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเพื่อที่มันจะได้แบบว่าเวลาที่เรามุงหลังคานะคะความที่พืชที่เข้ามาปกคลุมค่ะเขาก็เลยได้เลื่อยออกค่ะนะคะกับกิ่งยางเล็กๆน้อยๆถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะคะต้นนี้สวยอยู่หน้ากระต๊อบเลยนะคะทุกคนค่ะ
คลิปนี้ก็ bye bye นะคะ กลับบ้านกันค่ะค่ำ
ที่จะตัดต้น กิ่งยางออกเพราะว่ามัน เข้ามาใน พื้นที่ที่เราจะได้ทำ
สังกะสี เอามาตีติดกับ นี่ค่ะที่ทำเป็น โครงไว้
มากเลยค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะนะคะคลิปปังๆค่ะทุก
ต้องมุงไว้ก่อนนะคะ สังกะสี เอาออกจากคอกไก่ที่ไม่มีไก่ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วนะคะ
หลังคาเนี่ยนะคะก็จะทำให้เวลาฝนตกหรือลมมาอย่างแรงอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่ต้อง โดนกิ่งไม้มาทับ
สุด บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะสวย
ที่จะตัดต้น กิ่งยางออกเพราะว่ามัน เข้ามาในพื้นที่ที่เราจะได้ทำค่ะนะคะทุกคนค่ะ
คลิปนี้ก็ bye bye นะคะ กลับบ้านกันค่ะค่ำอยู่ที่บ้านสังกะสีเอาออกจาก คอกไก่เพื่อที่จะเอามาตีด้านหน้า เขาเรียกว่าเพิงเนาะ นะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเพื่อที่มันจะได้แบบว่าเวลาที่เรามุงหลังคานะคะความที่พืชที่เข้ามาปกคลุมการมุงหลังคาเนาะนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่เกะกะว่างั้นพ่อบ้านบอกนะ
เรียบร้อยเลยอุ้ยลมเย็นสบายค่ะในบรรยากาศ ของอยู่ไร่อยู่สวนเรา
คนนะคะขอบคุณกับ วันนี้ค่ะนะคะวันหยุดมีความสุขที่ได้เข้าชม สวนชมไร่เป็นกำลังใจ
เนาะต่อจากจวนหน้ากระต๊อบลงไปค่ะนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอีก ทีนึงให้รับชมนะคะ
ถามว่า
อยู่ที่บ้านสังกะสีเอาออกจาก คอกไก่เพื่อที่จะเอามาตีด้านหน้า เขาเรียกว่าเพิงเนาะ นะคะ ต้องมุงไว้ก่อนนะคะ สังกะสี เอาออกจากคอกไก่ที่ไม่มีไก่ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วนะคะ ต้องมุงไว้ก่อนนะคะ สังกะสี เอาออกจากคอกไก่ที่ไม่มีไก่ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วนะคะ
ถ้าทิ้งไว้นานนะคะฝนตกใส่นี่จะผุพังเลยเนาะไม้เนาะนะคะถ้าโดนน้ำฝนมันก็จะผุพังไปนี่ก็ได้ทำการมุงหลังคาเนาะนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่เกะกะว่างั้นพ่อบ้านบอกนะ
อยู่ที่บ้านสังกะสีเอาออกจาก คอกไก่เพื่อที่จะเอามาตีด้านหน้า เขาเรียกว่าเพิงเนาะ นะคะ เพิงด้านหน้ากระต๊อบน้อยนี่แหละ3 ปีผ่านมา <laughs> ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะปีกว่าค่ะยังไม่ทันได้เสร็จงาม ป่ายางจ้า เมื่อวานนี้ได้มาเก็บน้อยหนาเนาะ วันนี้เราก็มาเอานี่ค่ะ
นะคะ กับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณกับกำลังใจที่รับชมแล้วก็ผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณกำลังใจอย่าง
ไปเนาะต่อจากจวนหน้ากระต๊อบลงไปค่ะนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีก ทีนึงให้รับชมนะคะ
ถามว่า
งาม ป่ายางจ้า เมื่อวานนี้ได้มาเก็บน้อยหนาเนาะ วันนี้เราก็มาเอานี่ค่ะ ต้องมุงไว้ก่อนนะคะ สังกะสี เอาออกจากคอกไก่ที่ไม่มีไก่ ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วนะคะ
การมุงหลังคาเนาะนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่เกะกะว่างั้นพ่อบ้านบอกนะคะ เขาก็เลยได้เลื่อยออกค่ะนะคะ กับกิ่งยางเล็กๆน้อยๆถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะคะ ต้นนี้สวยอยู่หน้ากระต๊อบเลยนะคนนะคะ ขอบคุณกับ วันนี้ค่ะ